ตอนนี้นะคะนุชอยู่ในงาน Kids Around นะคะ จะมาให้ดูบรรยากาศดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรดีๆมากสำหรับครอบครัวและก็เด็กๆค่ะ อยู่ที่บึงหนองบอนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่รับหูฟังนะคะ เป็นหูฟัง Sound of Earth ของเรา วันนี้มีดนตรีด้วยนะ
หากจะลองรักโลกนี้ได้อย่างไร อยู่ที่ใจเราร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
เออเดี๋ยวแนะนำทีละบูธดีกว่านะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่า Kids Around วันนี้เรามีอีเวนต์เล็กๆของเราเนี่ยภายในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับเด็กๆเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า มุมนี้ถูกใจนุชมากเลยค่ะ เรากำลังสร้างมูลค่าผ้าแคนวาสหรือว่าผ้าอย่างเช่นถุงผ้าหรือว่าหมวกธรรมดาเนี่ยให้มันมีสีสันแล้วก็ใส่จินตนาการเข้าไปในสีเด็กๆนะคะ ที่มาเรียนรู้ตรงบูธนี้เนี่ยจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวงจรสี แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของมิติสัมพันธ์ อีกทั้งเนี่ยได้รู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วย สนุกไหมคะอืมสนุกมากเลย ไม่ใช่แค่ลูกๆนะคะ คุณแม่คุณพ่อยังสนุกไปด้วยเลย
อันนี้ก็จะเป็น activity ของทาง Click Robot นะครับ ที่เขาจะนำตัว Lego Mindstorm แล้วก็ Spike Prime มานะครับ อันเนี้ยผมอยากแนะนำให้ทุกครอบครัวพาลูกๆหลานๆ มาลองเรียนนะครับ เพราะตอนเด็กๆผมเคยเรียนแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันมีความครีเอทีฟมาก การที่เราจะนำ Lego มาต่อหุ่นยนต์ของเรา แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องการโค้ดแบบพื้นฐานเข้าใจง่ายนะครับ อย่างเช่นใครๆก็สร้าง กีตาร์นี้ได้นะครับ
มางาน Sounds of Earth Come Out in the Park with Kids Around นั้น ไม่ใช่เฉพาะมีกิจกรรมให้เด็กๆ เท่านั้นนะครับ กิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราก็มี โดยเฉพาะผม <laughs> ของผมด้วย นี่ครับผม เราทำอะไรอยู่ครับตรงนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับฝึก การฝึก balance board เนี่ยมันมีประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่นเราเล่นเซิร์ฟ ตอนนี้นิยมเลยงั้นคนที่จะเล่นเซิร์ฟได้ อันนี้ก็จำลองลักษณะการยืนบนบนบนแผ่นเซิร์ฟ
ครับ
หรือไม่ก็ SUP board
อ่า support คือตัวนี้นะ
ก็เป็นแบบเดียวกัน อ่า เป็นแบบเดียวกัน การ balance เนี่ยยังมีผลต่อกล้ามเนื้อเล็ก ถ้าเป็นเด็กนะฮะ ก็จะพัฒนาสมอง กล้ามเนื้อเล็ก พวกเล่นเปียโน เล่นดนตรีอะไรต่างๆ กล้ามเนื้อเล็กเนี่ยก็จะพัฒนาสมอง
และเรายังมีกิจกรรมตอบคำถามสอดแทรกความรู้ด้วยระบบ Interactive เอ อี พี เพื่อรับของที่ระลึก ต้องขอขอบคุณผู้จัดบูธกิจกรรม และผู้มีส่วนร่วมต่างๆ ที่สนับสนุนให้สังคม Kids Around ได้เกิดขึ้นจริงครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนงาน Kids Around งานเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ เพราะจะมีกิจกรรมตั้งแต่เทคโนโลยีศิลปะดนตรีอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จะให้ความครีเอทีฟให้กับเด็กๆ ลูกๆหลานๆเรานะครับ ที่จริงแล้วอ่ะงาน Kids Around ก็ยังมีอีกนะครับ ถ้าทุกคนอยากเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับ ก็ติดตามเราได้ที่ Facebook The Lighthouse Family ได้เลยนะครับ See you next time.